คุ้มค่ากับการรอคอย อาหารเสริมพืชอะมิโน UNCHUN ฝาเหลือง สูตร 3 ดึงรวง ขนาด 1 ลิตร ส่วนประกอบสำคัญ น้ำตาลทางด่วน อนุพันธ์อะมิโนรวม 20 ชนิด กรดกลูตามิก ดีกลูโคซามีน วิตามินบีรวม กลูโคส อาหารเสริมพืชอะมิโน UNCHUN ฝาเหลือง สูตร 3 ดึงรวง ขนาด 1 ลิตร ประโยชน์ ใช้ฉีดพ่นช่วงข้าวตั้งท้องกลม ท้องแก่ กัดหางปลาทู จะเบ่งรวงพุ่ง รวงสมบูรณ์ ซอยบำรุงต้นข้าวให้สมบูรณ์ ซอยผสมเกสร เมล็ดเต่ง เมล็ดตรง สุกเสมอ ซอยลดข้าวลีบ ข้าวตั้งท้องกลม กัดหางปลาทู พันธุ์ข้าวเบาช่วงอายุ 40 ถึง 45 มื้อ พันธุ์ข้าวหนักช่วงอายุ 75 ถึง 85 มื้อ นี่คือช่วงข้าวตั้งท้องกลม เหมาะกับการฉีดอะมิโน UNCHUN ฝาเหลือง สูตร 3 ดึงรวง อาหารเสริมพืชอะมิโน UNCHUN ฝาเหลือง สูตร 3 ดึงรวง ขนาด 1 ลิตร 845 บาท บ่ขาย ขาย 585 บาท ฉีดพ่นช่วงข้าวตั้งท้องกลม ท้องแก่ กัดหางปลาทู จะเบ่งรวงพุ่ง รวงสมบูรณ์ ซอยบำรุงต้นข้าวให้สมบูรณ์ ซอยผสมเกสร เมล็ดเต่ง ตรง สุกเสมอ ซอยลดข้าวลีบ อาหารเสริมพืชอะมิโน UNCHUN ฝาเหลือง สูตร 3 ดึงรวง มีขายแล้วที่ หจก. วิทยุเมืองเก่า หรือโทรสั่งซื้อที่ยูทูบ 064-254-4583